สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการหาโดเมนและ range ของพาราโบลานะครับ ก็ มาดูความหมายก่อนว่าโดเมนคืออะไรและ range คืออะไร โดเมนก็คือทุกค่าที่เป็นไปได้ของค่าตัวแปร x เนาะ x ทุกค่าเลยที่เป็นไปได้ ส่วน range ก็คือทุกค่าที่เป็นไปได้ของ y เป็นอย่างนี้เสมอในทุกเรื่อง ของคณิตศาสตร์ของฟิสิกส์ เลยเนาะก็คือโดเมนจะเป็นค่า x y ก็จะ range ก็เป็นค่า y ที่เป็นไปได้ของสมการนั้นๆ <coughs> ทีนี้ถ้าเป็นของพาราโบลาโดยให้สมการพาราโบลาคือ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c ดังนี้นะครับ ก็จะ มีโอกาสที่เป็นไปได้อยู่ 2 อย่างก็คือ a มากกว่า 0 และ a น้อยกว่า 0 ถ้า a มากกว่า 0 สมมุติ ก็คือ a มากกว่า 0 มันต้องเป็นพาราโบลาถ้วยหงายอยู่แล้ว เพราะนั้นสมมุติเป็นรูปนี้แล้วกัน ตรงนี้ก็จุดยอดก็เป็น minimum <coughs> HK เนาะ แต่ในกรณีที่ a น้อยกว่า 0 ก็จะเป็นกราฟคว่ำในที่นี้สมมติให้มันอยู่ตรงนี้แล้วกัน ตำแหน่งสมมุตินะครับ ก็จะเป็น ค่า maximum ที่เป็น HK อย่างนี้เนาะ เป็นจุดยอด เพราะฉะนั้น ลองพิจารณาค่าโดเมนก่อนแล้วกันเนาะ โดเมนก็ทุกค่าที่เป็นไปได้ที่ตรงกับแกน x ก็จะเห็นว่าพิกัดนี้ x ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ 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 แล้วมันก็จะกว้างไปเรื่อยๆนะ มันจะไม่มี มันไม่ใช่ว่ากลับเข้ามาเป็นวงรีนะครับ มันจะป้านไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนถึง infinity เพราะฉะนั้น x เป็นได้ทุกค่าเลย ทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบนะครับสำหรับ ในกรณีที่เป็นพาราโบลาหงาย เพราะนั้นก็เขียนไปเลยว่า โดเมน ก็เลยมีค่าเท่ากับเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนจริง เป็นสมาชิกของจำนวนจริงได้ทุกค่าเลย ทีนี้ก็เรามาดูโดเมนของตัวนี้บ้าง ดูโดเมนทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ อันนี้จะเห็นว่า x ก็เป็นได้เพราะเป็นกราฟต่อเนื่อง กราฟเป็นเส้นทึบไปถึง infinity ด้านลบ ด้านขวาก็เหมือนกันก็ x ก็ได้เนาะ มีค่า x มีค่า x มีค่า x ได้หมด ไปจนถึง infinity ค่าบวก เพราะนั้นโดเมนของในกรณีที่ a น้อยกว่า 0 เนี่ย ก็เป็นได้ทุกค่าเหมือนกัน เพราะนั้นจำไว้ได้เลยว่า สมการ พาราโบลาเนี่ย โดเมน ในกรณีที่ สามารถวาดรูปออกมา มันก็วาดได้ทุกรูปเลยเนาะ <laughs> ไม่จำเป็นว่ารูปนั้นจะต้องตัดแกน x ไหม หรือไม่ต้องตัดเป็น x ได้ทุกค่าเลยครับ ไม่มีเงื่อนไข อันนี้ก็จำไปใช้ในข้อสอบได้เลย เหมือนจะเคยเห็นข้อสอบเอนทรานซ์สมัยก่อนถามประมาณนี้อยู่เนาะ ต่อมา range ทีนี้ range ก็คือค่าทุกค่าที่เป็นไปได้ของ y นะครับ ก็มาดูที่กรณีที่ a มากกว่า 0 ก่อน range ที่เป็นไปได้ของ y จะเห็นว่า y ตรงนี้เป็นมี y มี y มี y ดูตามเส้นดำปัดไปแนวนอนไปตัดแกน y เนาะ อันนี้ตัดแกน y แกน y แปลว่า y เนี่ยมันเป็นไปได้ทุกค่าที่ มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ k นั่นเองเนาะ พิกัดแกน y ตรงเนี้ยมันจะไม่ต่ำกว่า k ลงไปแล้ว ในกรณีที่เป็นกราฟถ้วยเนาะ a มากกว่า 0 เพราะนั้นก็ range ได้แล้ว ก็เลยมีค่าเท่ากับ เซตของ y โดยที่ y ต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับเมื่อกี้ที่บอกไว้ก็คือ k นั่นเอง ง่ายๆ ก็จำเป็นสูตรไปใช้ก็ได้หรือเอาไว้ จริงๆจำไปใช้เลยก็ได้เนาะ <laughs> ว่าเขาถามหา range ก็สมการนี้ไปใช้จบ ต่อมาที่เป็น maximum นะครับ ค่าในกรณีที่เป็น a มีค่าน้อยกว่า 0 จะได้กราฟคว่ำจุดยอดจะกลายเป็นจุดสูงสุดทันที HK ดังรูป ก็แล้วแต่จะอยู่ข้างบนตรง แล้วแต่กราฟมันจะอยู่ตรงนู้นตรงนี้ แต่การพิจารณาจะเหมือนกันนะครับ ก็คือเหมือนเดิม ชนแกน y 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 ก็จะเป็นได้ทุกค่าเลยที่ลงไปข้างล่างเรื่อยๆ มันจะไม่สูงเกินไปข้างบนและไม่เกินค่า max เพราะฉะนั้น y เนี่ย range เป็นได้ทุกค่าของ y โดยที่ห้ามมากกว่า k นั่นเองเนาะ y ต้องมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ k ก็ได้แหละ range เพราะฉะนั้นกรณีนี้ range เลยมีค่าเท่ากับ เซตของ y โดยที่ y มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับค่า k นั่นเอง เนาะง่ายๆเนาะวันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ